ซอยล้างแหม มีเวลาว่างล้าง 30 นาทีแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย คนก็กล่องมันคือใหญ่ครับ
คนงามมาจากเนาะ คนงามทุกคนก็ต้องหุ่นแบบนี้ จ่อยหลาย มันแต่กระดูก บึบบับแน่ใครนี่
เออ เอ๊ะ เอ๊ะ พอใจ ตั้งนั่งไอ้ว่าตั้งนั่งอัน 50 บาทบ่
บ่นะ ขาย 100 พุ้นแล้วเนาะ
ขายแพงแท้
เอ้า ขายขาดทุนไผสิขาย แต่เห็ดเขาก็ยังมีกำไร
เห็ดหยังแน่เนี่ย
เห็ดระโงกขาวกับเห็ดระโงก เห็ดหยังก็เหลือง ซื้อมา เห็นเขามาขายก็ออนซอน ลืมไปว่าไผละสิล้าง ว่าสิมาให้ลุงดาบล้าง เออ ลุงหมวดล้าง
ฝันเอา
ฝันเอาหั่นแหละ แต่ว่าได้มาล้างเอง ดิ ตั้งใจว่าสิให้มาล้างให้เด้นี่ มีเวลาล้างอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วบ่บุ
แนวคือไข่แท้
ไข่ น่า มันบ่ได้ไข่ หมามันเป็นจั่งซี้ละ มันบ่ไข่ดอก ก็อ้วนเป็นธรรมดา สัจธรรมของโลก
เฮ้ย
นี่นะคะ ล้างไว้ก็สิไปต้มหรือนึ่งไว้นะคะ เข้าตู้เย็นไว้ มาบ่ทันฝากลุงดาบไปให้ลุงต้น ก็สิฝากไปให้
กินบ่เป็นดอกเห็ดนั่น
เอาแล้วมาแล้วก็สิอยากเป็นตัว ทั้งพุ่นได้กินอยู่บ่
เบิด
อยู่ติดภูอยู่ แต่ว่าจะกินเป็นบ่ทางนครสวรรค์ เห็นมาแต่นครสวรรค์ก็เลยสิฝากเห็ดไป เขาข้ามฝั่งโยนมานำขาง <laughs> โตนี้ก็โยนมานำชายแดน เห็ดใกล้ๆ ชายแดนก็มาแต่ช่องเม็กค่ะ เดินทางมาไกลได้เห็ด
อ๋อ
อยู่ที่ชายแดน
ยังบอกอยู่บ่
ฮะ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปหน้า คลิปหน้าอาจสิแกงเห็ดสู่กินนะคะ คลิปนี้ก็ล้างเห็ดไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะ งานหลายแน่ก็เห็นกันบ่อยๆ แน่ก็ลางเทื่อก็บ่อย ลางเทื่อก็บ่บ่อยพี่น้อง ช่องป้าอุ๊พาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ